นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในฐานะสสเขตนะคะ เชียงใหม่เขตสองพรรคประชาชนที่จะสามารถทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้นะคะ ในการบรรเทานะคะ อุทกภัยน้ำท่วมซ้ำซากนะคะ ที่ทะลักเข้าจากแม่น้ำปิงบริเวณจุดฟันหลอค่ะ ค่ะ ก็จากสถานการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่นะคะ ของปี หกเจ็ด เนาะจะมีด้วยกันสองช่วง ก็คือช่วงปลายกันยาแล้วก็ช่วงต้นตุลานะคะ ช่วงประมาณปลายกันยาหกเจ็ด นะคะ ได้มาแวะดูไปตรงจุดฟันหลอเนาะของท่าวังตาลนะคะ แล้วก็ไปเจอกับกลุ่มชาวบ้านทั้งป่าแดดแล้วก็ท่าวังตาลเนี่ยช่วยเหลือกันในการทำกระสอบทรายทำเป็นแนวผนังกั้นน้ำนะคะ ก็มีสองรอบทั้งช่วงแบบ ยี่สิบ กว่าๆกันยา แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือวันที่ ห้า ตุลาค่ะ ค่ะ พอวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ น้ำยังไม่ทันแห้งครีมก็ได้นำเรื่องนะคะ ตรงจุดนี้แหละเข้าสู่สภานะคะ หารือผ่านท่านประธานสภาไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือโยธาธิการและผังเมืองนะคะ ให้พิจารณาการก่อสร้างผนังกั้นแม่น้ำค่ะ แล้ววันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกแปด นะคะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็มีคณะกรรมาธิการติดตามงบนะคะ ลงมานะคะ ครีมก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมนะคะ ติดตามงบก็ทราบมานะคะ จากกรมชลประทานนะคะ แจ้งว่าตรงนี้แหละกำลังจะได้รับงบประมาณนะคะ ในการก่อสร้างผนัง หกสิบ ล้านบาทค่ะ โดยในตัวโครงการนะคะ ก็มีการระบุนะคะว่าตรงนี้แหละจะสร้างโดยใช้ระยะเวลา เก้า เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่กรกฎาคม หกแปด จนถึงเดือนมีนา หกเก้า ค่ะ และแล้ววันนี้นะคะ วันที่ แปด สิงหาคม หกแปด นะคะ ก็ทราบมานะคะว่ามีการเคลียร์พื้นที่นะคะ โดยใช้รถแมคโครในการเคลียร์ทำก็โครงการก็คาดว่าจะเริ่มดำเนินการแล้วนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะ จะช่วยป้องกันน้ำท่วมนะคะ จากจุดฟันหลอตรงนี้ไม่ให้เข้าท่วมบ้านเรือนเพื่อสร้างความเสียหายได้ไปมากกว่านี้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เร่งรีบในการก่อสร้างนะคะ จากนั้นก็จะมีการติดตามผลนะคะ เป็นระยะว่าการทำผนังกั้นแม่น้ำเนี่ยสามารถช่วยได้จริงหรือไม่นะคะ แต่ทั้งนี้ค่ะเราก็ต้องไปดูทางระบายน้ำอื่นๆอีกนะคะ เส้นทางน้ำอื่นๆ ก็ต้องมีการเคลียร์ต้องมีการปรับท่ออุโมงค์หรือว่ามีการขุดลอกของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ ทั้งหมดนะคะก็คือเป็นการบูรณาการเพื่อป้องกันและบรรเทาอุทกภัยของพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ